สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์เช้านะครับดาวโจนส์เช้าของวันที่ 10 นะวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ 2567 นะครับสำหรับดาวโจนส์เช้านี้ก็จะมี ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ แต่ อันนี้มันมาตรงกับเช้าวันเสาร์ของบ้านเรานะ ออกเวลา 4:05 น.นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ออกนะ63397นะครับโอ้ ให้789นะครับ ไม่ใช่ให้234นะ ตัววินก็คือ9กับ7มาเข้าตัววินแต่ ที่น่าเจ็บใจก็คือมันมาเบิ้ลนะ33อ่ะเลยอดเลยแต่ละคนเนาะก็ไม่คาดคิดว่ามันจะมาเบิ้ลเนาะไม่ได้กันไว้เนาะ ก็คือ ให้23นะครับมา33เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ สู้ๆกันต่อไปนะครับวันนี้นะคงจะออกสวยๆละวันนี้คงจะดีละประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเฉยๆนะครับ อันนี้ดูคร่าวๆนะครับ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับออกเวลา 4:05 น.นะ 4:05 น.ใครยังไม่ตื่นก็ ตื่นขึ้นค่อยมาลุ้นก็ได้นะครับประมาณนี้นะ เด่น 3 4 5 นะครับเน้นที่ 3 กับ 4 นะ ครับเน้นที่ 3 กับ 4 เนี่ย 3 4 นะครับประมาณนี้นะครับ3 4 นะครับส่วน5นี่เป็นตัวรองนะส่วน5นี่เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินอันนี้คือชุดวินละประมาณนี้นะครับ ชุดวินนะครับ นี่นะครับ ชุดวินนะครับอยู่ตรงนี้นะ สายเจาะคราวนี้เรามาดูสายเจาะกันนะครับสายเจาะมีอะไรบ้างเราเน้นที่3ใช่ไหมก็3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3นี่ขนาดหลายชุดวันนี้มัน จะรอดหนีไปฝั่งอีกตรงข้าม 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5พูดนะมันที่ไปทางโน้นนะประมาณนี้นะครับ ส่วน4ก็4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 47 74 48 84 49 94 40 04 ราวๆนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็มาดูซิคราวนี้ ว่า อันไหนมันน่าจะมามากที่สุดนะครับเราเน้นที่3แล้วนะ3ก็คือ3เด่นสุด4เป็นตัวรองนะครับ3เด่นสุด4เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ3ส่วนอันนี้ชุดวินนะครับชุดวินนะครับ เรามาดูสายเจาะคราวนี้ เน้นที่ท้ายๆนะครับ เน้นที่ท้ายๆนะนี่39 30 49 40นะถ้า5มาก็5950นะครับตามนี้นะครับ5มา5950นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้มันจะเป็นชุดเจาะนะครับสายเจาะเขาเรียกนะ ส่วน ตัวเด่นนะครับตัวเด่นนะ ตัวเด่นสำหรับลูดวิ่งขอเน้นที่3นะครับ รอง4นะครับ ส่วน5นี่เป็นตัว อะไร ตัวสำรองนะครับประมาณนี้นะครับ เน้นที่ ตรงนี้นะครับ ตรงที่3นะรอง4นะครับรอง4นะครับชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับแต่ชุดเด่นขอเลือกที่ในวงกลมนี้นะ93 90 49 40นะครับ39 50 49นะครับ ดาวโจนส์เช้านะครับก็ตามนี้นะครับดาวโจนส์เช้านะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่นู่นเช้าวันอังคารนะเช้าวันอังคาร 4:05 น.เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ดาวโจนส์เช้านะครับครับตามนี้เลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงครับสวัสดีครับ